นายไพรัชชายวัยใกล้เกษียณ เป็นม่ายมาหลายสิบปี อาศัยอยู่เพียงลำพัง แม้จะมีนางสาวฝน บุตรสาวเพียงคนเดียวกับภรรยาที่ได้จดทะเบียนสมรส แต่นางสาวฝนนั้นก็ได้อาศัยอยู่ต่างจังหวัด และได้เดินทางมาเยี่ยมนายไพรัชนานๆครั้ง แต่บางเวลามีเพียงหลานสาวซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของนายเมฆ โดยนายเมฆนั้นเป็นบุตรบุญธรรมของภรรยาที่นายไพรัชอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยมิได้มีการจดทะเบียนสมรส และได้เสียชีวิตภายหลังที่ภรรยาทั้งสองของนายไพรัชเสียชีวิตไปได้ไม่นาน ฟ้าหลานสาวบุญธรรมมักจะกลับมาเยี่ยมเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่สามารถเติมเต็มความสุขที่เคยมีได้ จึงมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการออกกำลังกายในทุกเช้าเพื่อคลายความเหงา
คุณคะคุณเป็นอะไรคะคุณ คุณ เฮ้ยนี่มันเสียไพรัตนี่นะเสียคะเป็นอะไรคะ
เป็นไงไหมคะ
ดัดเราว่าดัดแอนว่าโทรหารถพยาบาลดีกว่า
โอเค
ท่าทางไม่ไหวแล้วดัด ใจเย็นนะคะเสียไพรัตใจเย็นนะคะ
นะคะ
สวัสดีครับวันนี้มีเอกสารมาส่งถึงคุณ
มีมีโอนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ โอ๊ย อะไรนักหนาเนี่ย บินอะไรนักหนานี่เพิ่งจ่ายไปแล้วนะ มาอีกแล้วเหรอวันวัน มีแต่บิลจ่ายแต่บิลชีวิตไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว มีอีกไหม โอ๊ย อดตายแน่ๆเลย ลำบากอะชีวิตนี้ทำไมต้องมีแต่บิลมีชีชีวิตคือแบบ รันทดมากเลยเงินก็ไม่มีแฟนก็ไม่มีอีก โอ๊ย ตั้งแต่ปู่ไพรัชเสียไปเนี่ย โอ้ยเราก็ไม่มีตังค์อีกเลยอ่ะ โอ้ยแล้วเราไงดีกับบิลเนี้ย โอ้ กินอะไรได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ย นึกออกแล้ว ปู่ไพรัตเคยเปิดบัญชีกับเรานี่ เพราะว่าเราไปฝากเงินกับแกบ่อยมาก ต้องไปดูก่อน ต้องหาแล้วมันอยู่ไหนวะ สมุดบัญชี อยู่ไหนเนี่ย เราจำได้นี่ว่าเราตั้งไว้ตรงนี้นี่ อยู่ไหน ฉันต้องการตังค์ เงินอยู่ไหน สมุดบัญชีอยู่ไหน คุณปู่ คุณปู่ฝากไว้กับเรา เฮ้ย หนทางรวยเลยเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณมาติดต่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ พอดีว่าดิฉันจะมาติดต่ออ่ายื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกค่ะ
เดี๋ยวทางเราขอตรวจสอบเอกสารหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลย
เดี๋ยวขอตรวจสอบเอกสารก่อนนะคะแล้วก็จะติดต่อส่งจดหมายไปให้นะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ นั่นยัยฝนนี่ มันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
แกรอฉันนานแล้วยังอ่ะ
สักพักแล้วแก
เออเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินขอโทษทีนะมาช้าหน่อย
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะคุณฟ้า สวัสดีค่ะคุณฝน ดิฉันเป็นพนักงานอัยการดูแลคำร้องขอของคุณฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาทำการคัดค้านคำร้องขอของนางสาวฟ้าในการจัดตั้งนางสาวฟ้าเป็นผู้จัดการมรดกตามที่ท่านได้ระบุมาในจดหมายที่ให้มาค่ะ
ไม่ค่ะท่าน เขาจะมาคัดค้านดิฉันไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าดิฉันเนี่ยจะเป็นบุตรบุญธรรมของคุณพ่อก็จริง
คิดแต่โลภมากอยากได้ของคนอื่นเนี่ย
แต่คุณพ่อของดิฉันเขาก็เป็นบุตรท่านหนึ่งของคุณปู่ไพรัตน์ด้วยนะคะ ท่านคะ ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับดิฉันนะคะ
ทำไมแกถึงอยากได้สมบัติคนอื่นเขาขนาดนี้เนี่ย
ดิฉันว่าใจเย็นก่อนนะคะ
ที่ครอบครัวฉันให้แบ่งให้นี่คือยังไม่พอทีเหรอ
มันก็พอค่ะ แต่วันหนึ่งนะคะ ครอบครัวย่าใหญ่ก็คงไม่สนใจฉันเหมือนเดิมแล้ว เหมือนตอนที่ปู่ไพรัตยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ท่านคะ
คุณฝนและคุณฟ้าคะดิฉันขออธิบายแบบนี้นะคะ คุณฟ้าคะ จากการที่คุณได้ร้องขอให้พนักงานอัยการ เป็นผู้ยื่นคำร้องขอต่อศาลให้ตั้งคุณเป็นผู้จัดการมรดก ทางเราได้ตรวจสอบเอกสารแล้วนะคะ พบว่าคุณไม่คุณไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นผู้จัดการมรดกของนายไพรัตน์ได้ เนื่องจากคุณไม่ใช่ทายาทหรือผู้มีส่วนได้เสียแต่อย่างใด ซึ่งผู้ที่จะร้องขอจัดตั้งผู้จัดการมรดกได้นั้น ต้องเป็นทายาทหรือผู้มีส่วนได้เสียในกองมรดก ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม และคุณก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่ของนายเมฆตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกสามเก้า ประกอบมาตรา หนึ่งหกสี่สาม โดยผู้ที่มีสิทธิ์ขอจัดตั้งมรดกคือคุณฝน ซึ่งคุณฝนนั้นเป็นผู้สืบสันดานที่มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกสามเก้า หมายถึงผู้สืบสันดานโดยตรงเท่านั้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกสี่สาม ดังนั้นคุณฟ้าเป็นเป็นบุตรจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกแทนที่ของนายเมฆผู้รับบุตรบุญธรรม และก็ไม่ใช่ทายาทที่มีสิทธิ์รับ มรดกของนายไพรัตน์ฉันว่าคุณสองคนลองคุยกันดูนะคะ
แม้ฉันจะทำการคัดค้านฉันก็ยังส่งเสียแกอยู่เหมือนเดิมนะ
น่าจะที่หนูนะคะ